สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีแนวทาง เด่นล่างแบบสี่ชุดตรงมาฝากนะครับฝากไว้เป็นแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ก่อนที่ไปดูตัวเลขและวิธีการคำนวณก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ มาดูกันเลยนะครับสำหรับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ลงให้ชมเป็นงวดแรก ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็นำไปใช้ขัดใจก็มองผ่านไปนะครับ ไม่มีใครทราบได้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการคาดคะเนไปตามสูตรนะครับ สำหรับสูตรนี้ ทั้งสองสูตรเดินมาแล้ว หกงวดนะครับ งวดที่ถึงนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะครับ มาดูงวดแรกกันเลยนะครับงวดแรกสูตรที่หนึ่ง ได้หนึ่งกับห้าสูตรที่สองได้สี่กับหกนะครับสูตรนี้เป็นสิบหน่วยแบบ ตรงๆนะครับสูตรหลักสิบได้เลขหนึ่ง กับห้าสูตรหลักหน่วยได้สี่กับหกเลขที่ออกหนึ่งสี่นะครับ งวดที่สองหลักสิบได้เก้ากับสาม หลักหน่วยหนึ่งกับสาม เลขที่ออก เก้าหนึ่งนะครับ งวด ต่อมาสูตรที่หนึ่งหลักสิบได้สี่กับแปดหลักหน่วยได้สามกับห้า เลขที่ออกแปดห้านะครับ งวดที่สี่หลักสิบได้แปดกับสองหลักหน่วยเจ็ดกับเก้าเลขที่ออกแปดเก้า งวดที่ห้าหลักสิบได้หกกับศูนย์หลักหน่วยหนึ่งกับสาม เลขที่ออก หกหนึ่ง งวดที่ผ่านมาหลักสิบได้หกศูนย์ตัวเดิมนะครับ หลักหน่วยเจ็ดกับเก้าเลขที่ออกศูนย์เก้านะครับ มาดูงวดที่เจ็ดงวดที่จะถึงนี้นะครับ เน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับแอดก็ไม่ทราบว่ามันจะออก อะไร มาดูกันเลยนะครับแอดคำนวณไว้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ สูตรตามนี้นะครับ แคปไว้ได้เลยนะครับ หลักแสนบวกหลักพันบวกหลักสิบบน อย่างละหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วย หลักร้อยสามตัวครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักสิบสามตัวครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่สามสองครั้งบวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สามหนึ่งครั้ง หลักร้อย สามตัวครั้งสี่หนึ่งครั้งบวกหลักสิบสามตัวครั้งที่สี่ หนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะครับ บวกแล้วได้สอง นับไปอีกสี่แต้มก็ได้หกนะครับ ขออนุญาตทวน ดูก่อนนะครับหกบวกเจ็ดได้สาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสี่ได้สาม สามบวกห้าเป็นแปด ห้าสองเป็นสิบ แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกห้าได้สี่ สี่บวกสี่ เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสอง ถูกต้องนะครับ มาดูสูตรที่สองสูตรที่สองได้สองกับสี่นะครับ หลัก หน่วยล่าง สองครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหลักสิบสามตัวครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกเจ็ด คงที่นะครับ เก้าสองสิบแปด แปดบวกเก้าได้เจ็ด สี่สองแปด เจ็ดบวกแปดก็ได้ ห้า ห้าบวกเจ็ด ก็ได้ สอง ถูกต้องนะครับบวกไปอีกสองแต้มก็เป็นสี่ สูตรที่หนึ่งหลักสิบนะครับสองกับหก สูตรที่สองหลักหน่วยสองกับสี่นะครับ สูตรหลักสิบ ได้สองกับหก สูตรหลักหน่วยได้สองกับสี่นะครับ จับคู่กันเลยนะครับตรงๆ สองสอง สองสี่ หกสอง หก สี่ สี่ชุดตรงนะครับ จะมาไม่มาก็ต้องไปรอลุ้นในวันที่สิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ท่านที่ขัดใจก็มองผ่านไปนะครับ ส่วนหกสี่นั่นก็จะเป็นเลขดังนะครับ หกสองหกสี่นี่ดังเหลือเกิน แต่ก็มีสิทธิ์มาได้ทั้งหมดนะครับ ลูกกลมๆไม่มีใครทราบล่วงหน้านะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคำนวณนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามก็ขอ โชคดีมีชัยถูกหวยถูกลอตเตอรี่ มีเงินใช้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณครับ